จะเป็นการวางสาย สายยางนะครับ สายน้ำหยดนะครับเข้าไป ฝังสายยางน้ำหยดนะครับเข้าไปเลยนะครับในดินเลยนะครับผม ตอนนี้รถไถก็กำลังจะมา ขึ้นร่องนะครับผม ขึ้นร่องแปลงสตรอเบอรี่นะครับ ครับ ร้อยห้าสิบห้าแรงนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ร้อยห้าสิบห้านะ นี่นะครับร่องตีขึ้นมานะครับประมาณ ห้าสิบเซนได้นะครับผมเป็นรถไถใหญ่นะครับ ถ้ารถไถเล็กก็ไม่ถึงขนาดนี้นะครับ สูงมากเลยนะครับ แต่หัวร่องนี่เราต้องแต่งก่อนนะครับ หัวร่อง เป็นรถที่ใหญ่มากเลยนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งห้าห้านะครับผม ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ คัน สวัสดีครับตอนบ่ายนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ ก่อสร้างเหมือนเดิมครับรื้อถอนนะครับดูครับ นี่ครับวันนี้ครับก็ เมื่อนี้นะครับเด้อก็นี่แหละครับ คนเปลี่ยนผ้ายางขางไม้นะครับผม นะครับก็จะเอาผ้า ที่ดึงมาจากข้างล่างข้างเทิงนะครับลงมาใส่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ทำการถมดินนะครับผม ถมดินแล้ว ก็สิรอเอา ผ้ายางออกจากเหล็กนะครับ ครับรอผ้ายางออกจากเหล็กครับ การฮ้อนครับวันนี้สี่สิบห้าองศานะครับ สี่สิบห้าองศา ฮ้อนหลาย เฮ็ดงานผู้เดียวคือเก่าแล้วครับผม ครับ จะทำการรอนะครับรออัน รอผ้ายางออกนะครับ นะครับ ออกจากเหล็กนะครับโอ้เป็นสนิมมันแล้วครับ ครับรอจากเหล็กนะครับ ไปดึงเอาที่เลยครับ นะครับดึงแบบนี้เลย มันจะมีตัว ตัวจับผ้ายางกับเหล็กใส่กันอยู่ด้วยครับต้องค่อยดึงออกนะครับ เนี่ยก็ดึงหาเราก่อนครับ ว่าตัว ลูกยางจับผ้ายางกับเหล็กอยู่ใส่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับดึงบัวครับ โมเมน นี่ครับจะมี จะมีลูกยางนะครับ นะครับ ลูกยางตัวนี้นะครับมันจะ ฮัดเหล็กกับผ้ายางไว้อยู่นะครับ ก็ดึงมาครับ ครับนะครับเป็นตัวดำนะครับ ต้องคลายออกนะครับผม <coughs> ออกจากกัน แบบนี้ครับ ใส่ ถังไว้นะครับ ที่ตัวนี้ครับไปเรื่อยๆครับ ดึงออกดึงออกครับผม นะครับ โอ้หัวไหล คุณครับมารับผู้นึงครับเมื่อนี้ ส่วนเพื่อนนั่น เฮ็ดแปลงสตรอเบอรี่นะครับขึ้นแปลงนะครับผมรถไถมาขึ้นแล้วก็ แต่คนเก็บหัวร่องกับท้ายร่องนะครับ เพราะว่ารถก็สามารถที่จะ ก็สามารถที่จะตีแปลงนะครับหัวร่องได้ท้ายร่องได้นะครับผม จะจำเป็นต้องใช้คนนะครับขุดเป็นแปลงนะครับ นะครับโอ้หัวไหลหัวไหลมานี่ตายตาย ได้มาแล้วครับ เสียตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เก็บออกนะครับ ครับงานผู้เดียวโอ้ย ห่อนแห้งครับห่อนแห้งมานี่ มาครับคนนี้ ดึงออกนี่ครับดึง เรือครับ ก็เพิ่นจะเปลี่ยนผ้าพลาสติกใหม่นะครับผม เปลี่ยนผ้าพลาสติกใหม่ ดีนะครับมีร่มมือนี่ คันมีร่มนี่ตายครับตาย ผมก็พักสองรอบสามรอบแล้วครับ ฮ้อน กินน้ำหมดลายติกแล้ว แล้วมันก็จะแก้วนะครับ มันจะเป็นตัวคีบอยู่นะครับผมนี่มันก็ดันออกสองขานี้ครับมันก็ออกแล้วครับ ไม่ยากครับ นี่นะครับถ้ามันจะกัดมันห่อนแล้วมั้งเนี่ย เวลาเห็ด ลอก ลอกผยางแล้วนะครับก็สิมีการเก็บนะครับ เก็บทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็ จะไปถอนตะปูเธอนะครับผม ถอนตะปูเธอนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทำความสะอาดครับเปลี่ยนมาลายนะครับผม ครับผมต่อไปก็จะเป็นการ เลาะตะปูนะครับผมถอนตะปูออกนะครับตามไม้นะครับ นี่ครับตามไม้นะครับ สี่ด้านเลยนะครับ สองค้ำนะครับก็จะมีสี่ด้านนะครับผม ก่อนเดินก็จะมากินน้ำกินท่ากันครับเอาไว้เอาไว้ห้อนไร ว่าจะไหนกระบาตัวเท่าแก่ก็ได้ ห้อนครับห้อน ขอห่มจังน้อยกัน วันนี้อากาศร้อนคักนะครับ ฮ้อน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  นี่แหละครับบรรยากาศครับ อากาศฮ้อนฮ้อน น้ำก็เหลือเครื่องขวดครับ ส่วนสิไปให้กับกิโลหนึ่งพุ่นนะครับย่างไปนี่